เรื่องนี้คือเรื่องจริง เพื่อนของผมเป็นชาวอิสลาม พ่อของเขาได้ตายอย่างปัจจุบันทันด่วน โดยไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้กับลูกๆ จนพิธีทางศาสนาได้ผ่านไป ในคืนหนึ่ง เขาได้ฝัน ว่าพ่อของเขากำลังเดินอยู่ในบ้าน หาอะไรสักอย่าง เขาก็เลยถามพ่อของเขาว่า พ่อหาอะไรอ่ะ พ่อเขาบอกว่า กูหาโทรศัพท์ หาทำไรอ่ะพ่อ กูจะโอนเงินให้มึงไง หลังจากพ่อเขาได้โทรศัพท์ก็โอนเงินให้เขา เออ กูโอนเงินให้แล้วนะ เช้าเขาก็ตื่นขึ้นมา เขาก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าฝันเพราะคิดถึงพ่อ แต่ช่วงบ่าย คุณป้าเขาก็โทรมา เอ้ย เนี่ยพ่อเองมาเข้าฝัน มาทวงเงินป้าเนี่ย ที่ยืมไป 15,000 เออ เดี๋ยวป้าคืนให้นะลูกนะ นี่คือเรื่องจริงที่วิญญาณยังอวง และตามทวงเงินมาให้ลูก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ